หามาแล้วหามาแล้วเดี๋ยวให้ดูแค่ชื่อนะทันนางสาวทันมาดูบิลนี้ นางสาวทันเหมือนกันนะ2กล่อง คือเขาเหมือนเขาสั่งซ้ำมา เหมือนว่าเขาสั่งซ้ำมาแล้วเขายกเลิกไปบิลหนึ่งอะแต่ว่าในระบบมันไม่ได้ยก ก็พลาดด้วยเพราะว่าอันนี้คือผมถ่ายรูปไปแล้วด้วยไงแล้วก็เอ๊ะเพิ่งมาเอะใจอ้าวแม่งชื่อเดียวกัน <laughs> ถ่ายรูปไปแล้ว ยกไม่ได้เพราะดีตะกี้จะให้ร้านเขายกแหละร้านก็ยกไม่ได้เขาบอกกด confirm ไม่ได้ผมก็เลยบอกว่าน่าจะมาจากที่ผมถ่ายรูปไปแล้ว คือมารับ4กล่องไงแล้วสมมติกล่อง1กับกล่อง4เงี้ยที่ผมถ่ายรูปอะโอ้มันเพิ่งมาเห็นว่าชื่อเดียวกันแต่คือมันก็ไม่ทันแล้วไงถ่ายรูปไปแล้ว โอเคเดี๋ยวลอง วิธีแก้ก็คือต้องไปที่หมุดปลายทางครับหมุดปลายทางแล้วก็ไปทำเรื่องยกเลิกแล้วก็ทำเรื่องตีกลับ นะ ไม่เคยทำเหมือนกันเดี๋ยวลองดูไป
เข้าสู่ขั้นตอนการเคลมนะครับ ก็มาตั้งค่าก่อน ไปที่ประวัติอันแรก แล้วก็มาที่รหัสคนขับนะตัวนี้กดคัดลอกไปก่อนปึ๊บแล้วก็เลข รหัส 14 ตัว รหัส ออเดอร์ 14 ตัว มันจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวนะ รหัส มันจะอยู่ ข้างล่างของหน้านี้เห็นไหมกดคัดลอกมาด้วยนะ แล้วก็ เรียนรู้ไปด้วยกัน ผมก็เพิ่งเคยนะ ให้เรากดไปที่ช่วยเหลือ ปุ๊บมันก็จะเข้าหน้าเว็บมาปุ๊บเรากด web form กด web form ใส่รหัสไรเดอร์ไป ปึ้ง เบอร์โทร ปึ้ง เบอร์สำรองไม่เป็นไร อ่าฮะแล้วก็อีเมลที่ติดต่อได้ ก็ใส่เมล อ่าฮะ แล้วก็เดี๋ยวนะตรงนี้แป๊บนึงอ่ะมาต่องมผมงมอยู่เมื่อกี้จะได้ไม่เสียเวลาก็เลย pause คลิปไว้อันนี้ก็ให้เรากดส่งด่วนพัสดุปั๊บแล้วก็อันนี้ก็ ส่งหลักฐานเกี่ยวกับความเป็นไปได้ส่งด่วนนะครับปุ๊บ มันก็จะให้เรากรอกเลขออเดอร์ละ16ตัวเมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็ใส่เข้าไปปั้ง ปุ๊บแล้วก็แนบภาพเพิ่มเติมไฟล์ JPEG PNG PDF ต้องไม่เกินขนาด 4.5 เมกเดี๋ยวนะแป๊บนึงงมก่อนตรงนี้ของงมแป๊บ เบื้องต้นรูปที่ต้องใช้มันเป็นรูปของประวัติการโทรหรือว่าแชทก็ได้ที่เราติดต่อกับลูกค้า นะครับ1แล้วก็2รูปหมุดในแอป ฮะหมุดในแอปก็ประมาณนี้เดี๋ยวนะผมหาแป๊บนึงประมาณนี้ เอ้ยไม่ได้อันนั้นมันคนละงานกัน กดขยายยังไงเนาะหมุดในแอปเหรออย่างนี้ เห็นป่ะ หมุดในแอป เนี่ยที่เราอยู่ กับลูกค้าอ่ะฮะ อันนี้คือ2 3ก็เป็น หน้าจอที่มันเห็น ประวัติ ประวัติทั้งหมดอย่างเงี้ยนะ ให้มันเห็นเลข14ตัวก็จะเป็นอันนี้3ผมอัพหมดแล้วเอาใหม่นะทวนอีกทีหนึ่งนะ ค่อนข้างเบลอๆเลย1รูปเราถึงหมุดในแอปนะครับ แคปให้เห็นไอ้นี่ด้วยก็ตามภาพเมื่อกี้ที่ผมให้ดูก็คือรูปนี้เห็นนะ เห็นไหมให้เห็นเราหมุดเราอยู่ตามแอปอ่ะ1นะนี่คือ1 2รูป GPS ในแอปที่ตีกลับจากบ้านที่เราไปส่งครับตีกลับไปถึงคลังหรือร้านนะครับก็ จะเป็นอันนี้ อย่างนี้ เห็นไหม3แคปหน้าจอที่ติดเลข อุ้ย แม่งเอ้ยเริ่มใหม่เลยแป๊บ แม่งเอ้ยตะกี้ปัดพลาดเอาใหม่3แคปหน้าจอที่เห็นรหัสคำสั่งซื้อนะครับ14ตัว นี่อย่างนี้นะตรงนี้นะ นี่คือ3ต่อไป4รูปถ่ายพัสดุกับร้านค้าที่เราไปส่งคืนนะครับรูปถ่ายพัสดุนี่กับร้านค้าที่เราไปส่งคืนนะฮะ5รูปที่เราโทรติดต่อลูกค้าไม่ได้3สายนะครับประมาณนี้ นี่ก็คือ มันขั้นตอนค่อนข้างยุ่งยากเนาะเสร็จแล้วก็แจ้งรายละเอียดแป๊บหนึ่ง ฮะนี่และ ต้องการยกเลิก แล้วก็กดยืนยัน โปรดเลือกหัวข้อให้ตรงกับปัญหาที่ต้องการแจ้งหากเลือกไม่ถูกต้องอาจทำให้พี่ไรเดอร์ไม่ได้รับการแก้ปัญหาที่ล่าช้า ข้าพเจ้าขอรับรองว่าข้อมูลและเอกสารประกอบทั้งหมดที่ข้าพเจ้าได้ให้ไว้เป็นความจริงถูกต้องและเป็นเอกสารที่แท้จริงนี่ประมาณนี้นะครับแล้วเราก็กดส่งเลย แล้วก็ต่อจิ๊กซอว์ครับ ฮะเสร็จแล้วก็รอประมาณ 3-7 วันนะครับ จะมีข้อความเข้าว่าค่ารอบเพิ่มครับ ประมาณนี้โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ ได้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะนี่ผมแม่งทำครั้งแรกเหมือนกัน แล้วก็ไม่มีใครให้ถาม <laughs> ลองผิดลองถูกเองเลยอันนี้ก็อิงจาก ประสบการณ์ที่ผมเคยวิ่งค่ายอื่นมาจากงานฟู้ดอะไรพวกนี้ผมอิงประมาณนี้ก่อน นะเพราะว่างานเคลมไม่ค่อยมีใครให้ถามเลยโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ ครับโอเคก็สวัสดีครับก็มาอัปเดตนะครับวันนี้ผ่านไป3วัน นะครับมีไอ้นี่เข้ามาแล้วไอ้ในเครดิตอะเงินที่ผมเคลมค่ารอบไว้เข้ามาแล้ว ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตแล้วกัน ต่อท้ายคลิปเพราะว่าคลิปมันยังไม่ได้โพสต์นะครับผมดองไว้อยู่ดองไว้นะก็เดี๋ยวไปดูกันเดี๋ยวสลับกล้องแป๊บ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน นะครับ วันที่22ซึ่งก็คือวัน อะไรเนาะนี่ ดูตรงรหัสคำสั่งซื้อนะครับดูสัก 5-6 ตัวท้ายก็เลย 458DCX นะครับวันที่22เวลา9โมง9โมงซึ่งผมจบงานเมื่อบ่ายๆแล้วก็ทำเคลมประมาณ 3-4 โมงเย็นอ่ะ458DCX นะเดี๋ยวดูตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
เราก็มาที่นี่เครดิตแล้วมาดูตรงธุรกรรมเรา นี่มันจะขึ้นตรงนี้ครับ การปรับปรุงรายการเครดิตนะครับ วันที่ 25 เมื่อ 4 โมง ซึ่งจริงๆ วันที่ 25 ผมวิ่งแค่ถึงเที่ยงเอง ถึงเที่ยงถึงบ่ายเอง ก็เห็นผมมียอดแปลกๆมา เพราะว่าผมถอนเงินให้มันเหลือแค่ 200 ไงเนี่ยเห็นนะปุ๊บแล้วตอนกลางคืนผมจะมาวิ่งทำไมเงินมา290 กว่าก็เลยเข้ามาดูนะครับมันจะมีตรงนี้ การปรับปรุงรายการเครดิตนะ เห็นไหม458 DCX ตรงหมายเหตุนะครับ แล้วก็เข้ามา 92 บาท อันนี้คือทำเรื่องเคลมแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมาดูตรงหน้าเมื่อกี้อีกทีหนึ่งวันที่ 22 นะครับ ระยะทางที่ผมทำก็คือไอจากปลายทางกลับมาที่หมุดร้านค้านะครับ 18 กิโล 18 กิโลได้ 92 บาทถูกไหมลองตีเล่นๆนะ 10 เราต้องเอาเลยวะ 10 หารปะเฉลี่ยแล้วได้กิโลละ 5 บาทครับ ก็ไม่เลวแต่แนะนำว่าถ้ามันจะรีดศักยภาพมาให้คุ้มที่สุดก็คือต้นทางที่เรารับอ่ะร้านมันควรจะอยู่ในโซนเราอยู่หรืออยู่ใกล้บ้านเราอย่างน้อยมันก็ถือว่าเราไม่ตีรถเปล่ากลับมาเนาะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมว่าไม่เคลมจะดีที่สุด หมายถึงว่าไม่มีปัญหาเคลมมันจะดีที่สุดโอเค วันนี้ก็อัปเดตประมาณนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวเบื้องต้นต้นคลิปผมอะที่ผมทำสอนเรื่องการเคลมไว้อะถ้าเกิดมันยาวไปอะไรเงี้ยผมต้องขออภัยด้วยเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของผมเลย แล้วผมแม่งไม่มีใครให้เขาเรียกอะไรสอบถามเลย แล้วก็ในออนไลน์ก็ไม่ค่อยมีคลิปสอน ก็เดี๋ยวผมถือว่าอันนี้เป็นคลิปสอนไปเลยแล้วกัน เพราะว่าเรื่องของเรื่องวันนั้นเคสเนี่ยลูกค้าเขาสั่งออเดอร์เข้ามาซ้ำครับ2อันปุ๊บเขาก็เลยบอกว่าอีกอันนึงเขายกเลิกไปแล้ว ผมก็เลยทำการติดต่อหูฟังแล้วอยู่ๆก็กรอกแบบฟอร์มอะไรเข้าไปแล้วนะแล้วอยู่ๆอ่ะเบอร์02มาโทรมาหาผมเว้ยเบอร์02มาโทรมาหาผมผมก็เลยได้สอบถามวิธีการเคลมเบื้องต้นนะครับ ก็ถามเบื้องต้นก็นั่นแหละ ก็เลยอาจจะคลิปนี้มันก็เลยยาวไปนิดนึง เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยชำนาญเดี๋ยวว่าครั้งต่อไปอ่ะผมจะพยายามให้มันรวบรัดสั้นกว่านี้แล้ว เพราะว่าผมรู้วิธีแล้วไงว่ามันต้องแคปอะไรบ้างทำอะไรบ้างนะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีปัญหาคลิปหน้าเดี๋ยวทำสอนอีกทีนึงน่าจะสั้นลงกว่านี้ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม ยังไงก็ฝากกดหัวใจให้หน่อยนะ หรือกดติดตามให้ผมหน่อยแล้วกันครับ แล้วก็ถ้ามันมีประโยชน์ก็แต่ว่ามันยาวไปก็กดเป็นไอ้นี่ไว้ก็ได้ไอ้เขาเรียกอะไรวะ บันทึกอ่ะก็ถ้ามีประโยชน์ใช่ไหมกดบันทึกไว้ตรงนี้ก็ได้ นี่เขาเรียกอะไรไอ้ธงเหลืองๆอ่ะกดบันทึกไว้ก็ได้นะ แล้วก็ผมก็พยายามทำเป็นไอ้นี่ไว้แล้วนะ ลงเป็นเขาเรียกอะไรวะแป๊บนึงนะอ่ะผมก็พยายามลงเป็นคอลเลกชันไว้แล้วเดี๋ยวก็จะทำเป็นคู่มือส่งด่วนแล้วกันนะครับสำหรับ how to การวิ่งส่งด่วน Shopee Express โอเค วันนี้ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ